อยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังขึ้นโอ้โหวิ่งเลยนะครับ นี่คือหลังคาของบลูสโคป <laughs> เดี๋ยวเขาวิ่งดูครับวิ่งดูครับนั่นวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วเห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดเลย หลังคาบลูสโคปของเรา วิ่งได้แม้กระทั่งบนหลังคานะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้โม้ <laughs> นะครับ อันนี้คืองานหน้างานจริงอยู่ที่บ้านอะไรนะห้วยอะไรนะ ห้วยแห ห้วยแหน ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ อันนี้คือความหนาอยู่ที่ 0.30 แซกนะครับ ช่างวิ่งวิ่งได้เลยนี่ครับนี่คือ นะครับ คือภาพสดๆนะครับ ตอนนี้ เอา ช่างนม โอ้สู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 ้เดี๋ยวอีกสักภาพนะครับเดี๋ยววิ่งดูอีกสักภาพนะครับ อันนี้ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ เรื่องจริง นะครับผม อันนี้คือความหนาอยู่ที่ 0.30 แซกนะครับ นะครับนะครับวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ โอ้โห วิ่งแข่ง100 เมตรเลยนะครับ เนี่ย <laughs> โอ้ย นะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับของเรา โอกาส